สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกนะคะที่วีจะมาอัปเดตก็คือน้อง Patrick นะคะจะมีไลฟ์กับทาง The Bicester Village Shopping Collection ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ แม่ๆคนไหนนะคะอยากจะส่องไลฟ์ของน้องแพทก็ไปทำการจองไลฟ์ที่ channel ใน WeChat at Bicester ช่างหายและ Bicester Suzhou ได้เลยค่ะ เข้าไปทำการจองไลฟ์กันได้นะคะ แต่เอาจริงๆนะเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าแม่ไทยจะดูได้ไหมนะทุกคนหรือแค่แม่จีน เอาเป็นว่าลองเข้าไปจองกันดูก็แล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะน้อง AK ค่ะ จะได้ร่วมงาน China Cool Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยทางงานนะคะก็ปล่อยรูปพร้อมแคปชั่นว่า ร่วมงาน China Cool Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ออกเดินทางครั้งใหม่ เปิดตัวผู้นำเทรนด์รุ่นใหม่ เปิดโลกใหม่ของกวางโจว กวางตง สี่ ห้า ธันวาคม พบกันที่กวางโจว ซูนิกแลนด์ พลังของคนรุ่นใหม่แผ่กว้างดุจดวงอาทิตย์กำลังแผดเผา ฉีกกฎดนตรีด้วยทัศนคติที่สดใส ทลายกรอบเดิมๆ แสดงความไร้เดียงสา องค์ประกอบที่ยอดเยี่ยมประสานกันได้อย่างลงตัว กล้าที่จะถ่ายทอดทัศนคติของดนตรียุคใหม่ออกมาอย่างไม่ถูกจำกัดกรอบ เดือนธันวาคมนี้จะมีความพิเศษครั้งนี้พบกันที่กวางโจวเป็นครั้งแรก พวกเราตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ ในที่สุดก็เป็นไปตามกำหนดการ จัดเป็น ยี่สิบหก กลุ่มผู้บุกเบิกพลังของดนตรียุคใหม่ ดวงดาวในฤดูหนาวกำลังเคลื่อนที่ กวางตงไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ แม่แม่น้อง AK นะคะ ก็เตรียมตัวส่องงานนี้กันได้เลยค่ะ และเรื่องต่อไปที่วีจะมาอัปเดตก็คือรูปและก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วยที่น้อง Patrick เลยค่ะ น้อง Patrick ก็มาอัพรูปหล่อๆนะคะ แคปชั่นเป็นรูปดวงดาวค่ะ แล้วก็มาอัพรูปที่ไปถ่ายนิตยสารมาอีกนะคะ แคปชั่นว่าผมมีความสุขมากครับที่ได้ร่วม create ภาพถ่ายเหล่านี้ร่วมกับเมนเฮล ขอบคุณที่ให้โอกาสในครั้งนี้ครับ แล้วรูปที่น้องเอาลงเพิ่มเติมก็คือแบบโอ้โหหล่อมากหล่อมากหล่อหล่อมาก ต่อไปนะคะน้อง AK นะคะก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าการท้าทายมือข้างหนึ่งหมุนไปข้างหน้า มือข้างหนึ่งหมุนไปข้างหลัง เพื่อนๆ พวกคุณทำได้ไหมครับ ก็แม่ๆค่ะ ลองทำดูค่ะทุกคนยากจริง แยกประสาทไม่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่า ว้าว Boyuan เยอะมากครับ ก็คือเยอะจริงค่ะทุกคน น้องก็คืออารมณ์ดีมาก ต่อไปนะคะน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปวิวนะคะ แคปชั่นเป็นรูปบ้านนะคะ รูปสวยเนาะวิวดีดีทุกคน ต่อไปนะคะน้อง Rikimaru นะคะ ก็มาอัพคลิปร้องเพลงแคปชั่นชอบเพลงนี้ครับ ขอมอบให้กับพวกคุณจับมือแล้วเดินไปด้วยกันให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ก็เป็นคลิปที่น้องมาร้องเพลงจีนนะคะ แบบโอ๊ยคิดถึงน้องเนาะแบบอยากให้น้องกลับมาไวๆจังเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพคลิปเต้นกับน้อง Jiayuan ค่ะแคปชั่นวิดีโอเต้นสัปดาห์ที่หกแขกรับเชิญของวันนี้ INTO1 จาง Jiayuan รักน้องชายขอบคุณครับแม่ๆก็ตามไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะคะ และคนสุดท้ายนะคะน้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นชุดประจำวันของ Mika นะคะ ช่วงนี้ก็คืออัพรูปชุดประจำวันทุกวันเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาอัพรูปในห้องแต่งตัวอีกนะคะ ขยันอัพ แต่ก็ดีงามค่ะ อีแม่ชอบมากลูก และในอีกวันหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนั่นแหละ น้องมาอัพรูปทุกวัน น้องก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นชุดประจำวันของ Mika อีกนะคะ คืออัพทุกวันจริงๆทุกคน คึกไปไหน แล้วก็มีความโพกหัวด้วยนะ เออ อารมณ์ไหนลูก แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ มีแบบวันพีซใน Netflix ที่เขา casting กัน ส่ง Mika ไป cast เป็นโซโลได้ไหมอ่ะ คือลุคนี้แอบได้อยู่นะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย